สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขมงคลนะคะ วันนี้ไข่ดาวเล่าหวยมีแนวทางไฮไลท์เด็ดๆ ดีๆ มาฝากกันให้พิจารณากันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะมีแนวทางอของเจ้าแรกนะคะ จะเป็น ของเอ่อเลขนำลาภนะคะของอาจารย์ช้างนะคะ งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามนะคะ ให้เลขเด่นสองนะคะ เลขรองนะคะหก กับห้านะคะ ชุดสามตัวนะคะที่เด่นนะคะสามตัวเด่นขอให้สองหกห้า สองห้าหนึ่ง หกห้าศูนย์ หกสองเก้า หกห้าสาม สองสี่หก สองแปดสี่ ห้าสี่เก้า ห้าสองสี่ และห้าหนึ่งเจ็ด นะคะสำหรับชุดสองตัวที่ น่าเสี่ยงนะคะให้สองตัวก็คือสองหนึ่ง สองสาม หกหนึ่ง หกสาม ห้าหนึ่ง ห้าสาม สองห้า สองหก หกห้า หกเจ็ด ห้าสี่ ห้าแปด นะคะ ที่เน้นนะคะจะสองตัวก็คือหกหนึ่ง หกสาม หกห้า และหกเจ็ดนะคะ ระวังเลขเบิ้ลที่อาจจะมานะคะก็คือสองสอง หกหก และห้าห้านะคะ อันนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์ช้างนะคะ ถ้าท่านไหนสนใจหรือว่าติดตาม อาจารย์ท่านนี้อยู่นะคะก็ แคปเจอร์หน้าจอเก็บตัวเลขกันไว้ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะสำหรับท่าน เจ้าต่อมานะคะจะเป็นของ โอเคลอตเตอรี่นะคะ โอเคลอตเตอรี่งวดที่ผ่านมานะคะเข้า สองตัวบนนะคะเป็นตัวกลับนะคะหกแปด นะคะสำหรับงวดนี้เรามาดูกันนะคะว่างวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนี้ โอเคลอตเตอรี่ จะเข้าเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะเรามาดูตัวเลขกันนะคะ เอ่อสิบเลขฮิตรวมเอ่อสิบเลขฮิตนะคะที่ได้มานะคะหนึ่ง สอง หนึ่งนะคะก็คือสองแปด หนึ่งสอง แปดเจ็ด หกแปด แปดหนึ่ง แปดเก้า สองเก้า แปดแปด เจ็ดเก้า และหนึ่งศูนย์นะคะ แล้วก็จะมีเอ่อรวมเลขเด็ดหนังสือพิมพ์นะคะของไทยรัฐนะคะ ก็ให้เอ่อเลขเด่นสอง หก สาม แปด เจ็ดนะคะ เดนิวนะคะให้หก หนึ่ง สาม แปด สี่ ห้า เก้านะคะบางกอกทูเดย์นะคะให้เลขเด่นเจ็ด ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก หนึ่ง สี่นะคะ สำหรับเลขลาภลอยนะคะ เอ่อให้ เอ่อมองเห็นกันไหมคะห้านะคะให้เด่นห้านะคะท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะแล้วก็เจ็ดนะคะ มาชัวร์ก็คือห้านะคะ ให้สองตัวนะคะห้าสอง ห้าเจ็ด ห้าสี่ เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ดและเจ็ดสองนะคะสำหรับสามตัวนะคะให้สี่ห้าสองกับสี่เจ็ดสองนะคะ อ๋อแล้วก็เด่นนะคะเลขท้ายสองตัวนะคะให้สี่กับเก้านะคะมาชัวร์สี่แน่นอนนะคะ สองตัวนะคะให้สี่หก สี่ห้า สี่สอง เก้าสอง เก้าห้า เก้าแปดนะคะ เลขมงคลรอสิบนะคะพระพันปีหลวงนะคะให้เลขสองตัวบนล่างและสามตัวนะคะให้หนึ่งศูนย์ สองแปด หกแปด สี่เก้าห้า เจ็ดหกแปด เก้าศูนย์สี่ หนึ่งสอง แปดเจ็ด แปดแปด แปดหนึ่งสอง แปดแปดเจ็ด แปดแปดแปดและสี่เจ็ดห้านะคะ ปิดตำนานซีอุยนะคะสองตัว ได้เลขหนึ่งหก เจ็ดหก สี่เจ็ดศูนย์ ห้าศูนย์สองนะคะทะเบียนรถเจ็ดหกเจ็ดหกนะคะ เลขแม่ตะเคียนวัดวังใหญ่จังหวัดนครสวรรค์นะคะได้สามตัวมานะคะสี่แปดศูนย์ เก้าหนึ่งหนึ่ง เจ็ดเจ็ดเก้านะคะทะเบียนรถนะคะคือ แปดสาม ขีดแปดศูนย์หกสี่ ตรังคำชะโนดนะคะให้เลขแปดเก้าเจ็ดกับสองตัวนะคะแปดสาม สำหรับม้าสีหมอกนะคะรางวัลที่หนึ่งนะคะได้เลขเด่นก็คือเจ็ดกับแปดนะคะสองตัวบนล่างให้เอ่อสองตัวบนนะคะให้เจ็ดสาม เจ็ดหก แปดหก แปดเก้า นะคะเอ่อสำหรับเลขท้ายสองตัวนะคะเลขเด่นหกกับสองนะคะให้หกสี่ หกหก สองสาม สองเก้านะคะ ของอาจารย์ไก่นะคะให้สองตัวห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า สามตัวนะคะให้แปดเจ็ดสอง แปดเจ็ดเก้า แปดห้าเจ็ดนะคะระวังเลขเบิ้ลนะคะก็คือห้าห้า เจ็ดเจ็ดและแปดแปดนะคะ สิบแปดกรกฎาคมวันสวรรคตสมเด็จย่าครบยี่สิบห้าปีนะคะ สำหรับเลขดังมากดังสุดๆเลขเด็ดแม่น้ำหนึ่งนะคะเอ่อ ได้เลขมาก็คือเจ็ดแปดหนึ่งนะคะ สองตัวนะคะคือแปดหนึ่ง หนึ่งสอง สองหนึ่งนะคะรถป้ายแดงศูนย์เก้าหนึ่งแปด นะคะ เอ่อของพระเดือนชัยนะคะได้สามตัวก็คือสามสี่สอง หกสี่สองและสองหกสี่ รถนายกไปเชียงใหม่นะคะเลขทะเบียนแปดกสห้าหกเจ็ดหก นะคะ เอ่อหนึ่งไม่มาหลักสิบนะคะบนนานถึงสามสิบเก้างวดหวยออกตรงกับวันเสาร์เลขเอ่อเลขเด่นนะคะแปดกับหกนะคะอันนี้จะเป็น แนวทางของ ok ล็อตเตอรี่ทั้งหมดนะคะ ท่านไหนที่สนใจตัวเลข capture หน้าจอกันไว้ก่อนนะคะแล้วก็ชอบตัวไหน สนใจตัวไหนก็นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันนะคะ ต่อมานะคะ จะเป็นของเจ้านี้ของเซียนท่าทรายตัวนี้ของเจ้านี้ก็เข้านะคะงวดที่ผ่านมาสิบหกกรกฎาคมหกสามงวดงวดที่แล้วนะคะ เข้า ทั้งสองตัวเลยนะคะทั้งเด่นกับรองนะคะเข้าหกกับห้านะคะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามนี้นะคะได้มาแล้วสำหรับเทียนท่าทรายนะคะให้ เด่นแปดรองสิบนะคะ อ ลองดูนะคะว่า จะไปจับคู่กับตัวไหนนะคะเป็น ตัวเลขที่ชอบที่สนใจนะคะ ต่อมาจะเป็น หวยจากทางวัดสว่างอารมณ์นะคะเป็น หวยเลขเด็ดเลขดังนะคะ ของวัดสว่างอารมณ์นะคะงวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมสองห้าหกสามนะคะจะให้ เด่น ศูนย์เจ็ดกับศูนย์สามนะคะและสองตัวให้แปดหนึ่ง แปดแปด ห้าหกและเก้าห้านะคะ ถ้าใครติดตามเจ้านี้อยู่ก็แคปเจอร์หน้าจอเก็บตัวเลขนะคะเอาไว้นะคะ ไข่ดาวต้องขอขอบคุณทุกๆแนวทางนะคะที่ ได้นำมาแบ่งปันให้กับ ท่านผู้ชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับให้กับทางช่องเลขมงคลด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้ากับไข่ดาวเล่าหวยนะคะขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีค่ะ